ก่อนที่เราจะไปเข้าใจคนอื่นหรือว่าไปปรับอะเรามาเข้าใจตัวเองก่อนดีกว่า เพราะว่าบางทีอะถ้าแค่ตัวเองอะบางทีเราก็ยังเข้าใจไม่ได้เลยอะแล้วแบบผู้หญิงอะบางทีแบบอ่าสมมติว่าวันนั้นของเดือนมาปุ๊บพรุ่งนี้เราจะเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงได้เลย ซึ่งตัวเราเองเราก็คาดหวังไม่ได้แล้วว่าว่าพรุ่งนี้เราจะเปลี่ยนเป็นคนแบบไหน เพราะฉะนั้นถ้าเรามัวแต่อยากจะเข้าใจคนอื่นอะเขาก็เปลี่ยนตลอดเวลาเหมือนกันบางทีเรากำลังจะเข้าใจเขาแล้วอ้าวเขาเปลี่ยนอีกละที่ให้เข้าใจตัวเองก่อนเพราะว่าเราจะได้ชัดเจน เราจะได้รู้
อืม
แล้วเราจะได้ตอบตัวเองได้ว่าเราจะปรับหรือเราจะไม่ปรับ บางทีเราอาจจะรู้ว่าเราจะปรับไปเพื่ออะไรหรือไม่ปรับเพื่ออะไร
อืม
มันจะได้ดีขึ้นเพราะไม่งั้นนะเดี๋ยวเราก็ปรับเขาก็ปรับเอาปรับกันไปปรับกันมามันมันจะไม่ลงตัวสักที
ใช่ใช่
ดูมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนๆอยากเข้าใจตัวเองและฮิวใจไปด้วยกัน เราก็มีบริการดูดวงฮิวใจ ที่จะช่วยให้เพื่อนๆเข้าใจตัวเองมากขึ้น เพิ่มความมั่นใจในการตัดสินใจเรื่องต่างๆ และได้ทางออกเฉพาะตัวอีกด้วย และสุดท้ายนี้เราก็ฝาก Creative Healing Studio อย่าง Memo Smile ไว้ด้วยนะ ให้ Memo Smile ได้โอบกอดเพื่อนๆทุกคนนะคะ